สวัสดียามเช้าเหมือนเดิมครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดฟาง วันนี้มาเหมือนเดิมครับ มาที่สวน เอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ปลูกไปแล้วก็มีทุเรียน มีต้นลำไย พวกลิ้นจี่ มะขามเทศ มะพร้าวนะครับ มะละกอ วันนี้เดี๋ยวมาสูบน้ำใส่แปลงผักก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ออกไปกรอกเชื้อ เดี๋ยวพาไป เปิด น้ำลงบ่อก่อน นะครับ อันนี้ก็ ที่สูบไว้นะครับ น้ำก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะ ริมบ่อก็ปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วไว้นะครับ บาดาลนี่เจาะไป 19,000 น้ำก็ จืดดีนะครับ น้ำไม่เค็มไม่กร่อย ลึก 44 เมตรนะ เจอน้ำตั้งแต่ 10 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาเปิดไฟกัน ระบบสูบก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แรกก็ใช้ 2 แผงน้ำไม่แรงเท่าไหร่ ใช้ 3 ก็ยังไม่พอใจ ใช้ 4 แผงน้ำก็ยังออกไหลดีอยู่ ก็ แสดงว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด สวิตช์กันก่อน ไฟเข้าแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูความแรงของน้ำนะ นี่คือน้ำจากบ่อบาดาลของเรานะครับ <coughs> น้ำก็ใสดี บ่อนี่ก็ ให้รถ ตักอยู่ประมาณงานกว่าๆนะครับนี่น้ำก็จะไหลเต็มท่อดีครับ ความแรงของน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะ บ่อ 4 นิ้วครับ รุ่นนี้ <coughs> เป็นซัมเมอร์ 2 นิ้วนะครับในการสูบ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ปลูกไว้ 6 หลุม ผมก็ซื้อมา 2 อย่างนะครับ ก็คือ แบบที่เป็นหัว เป็นลูกมะพร้าวแบบนี้นะครับ อันนี้ 50 บาท <coughs> แล้วอีกแบบหนึ่งเขาใส่ถุงไว้ขาย ใส่ถุงไว้ขายมันก็จะโตไวกว่า ที่เขาใส่ถุงนะครับ <coughs> ก็จะโตไวกว่า หน่อสวยกว่าเขาขาย 70 นะ การปลูกมะพร้าวก็ ปลูกแนวนอนไปแบบนี้เลยนะครับ อย่าไปปลูกแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะสูง มันจะตกทลายยากนะครับ นี่แปลงผักแม่แกจะปลูกหอมนะครับ หอมขาวนะครับ หอมที่เขาขายต้นกันนะ นี่ อันนี้ไม่ใช่แปลงเห็ดนะครับ เป็นแปลงผัก เดี๋ยว แปลงเห็ด กองเตี้ยนะครับ ว่าจะทำอยู่สักแปลงเล็กๆ แถวๆนี้แหละนะ แถวๆนี้แหละ สักแปลงหนึ่งนะครับทำรอ นี่ก็น้ำนะครับ ไหลประมาณนี้นะ ก็จะไม่ขาดท่อนะครับ ก็ถือว่า ไหลใช้ได้อยู่ ไหลได้ดีเลยนะครับ ลมก็เย็นตลอดวัน นี่ก็เป็นในส่วนของเสาโรงเห็ดฟางนะครับ ตอนนี้เอามาลงแค่6ต้น ส่วนเสาชั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปรื้อจากโรงเรือนเก่ามา ก็ ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นโรงปูนนะ เป็นโรงก่ออิฐบล็อกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าพายุนะครับ แล้วก็ความคงทน แล้วก็ระยะเวลา ในการใช้งานมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะ ทำความสะอาดง่าย ราไม่ตกค้างในพื้นนะครับ เพราะว่าเราล้างได้ ทำความสะอาดได้ เป็นเทพื้นปูนก่อบล็อกนะครับ หลังคาชั้นบนก็จะเป็นเมทัลชีทแล้วก็ เป็นหลังคาผ้าใบสีฟ้านะครับ หลังโรงเรือนจะเป็นหลังคาผ้าใบสีฟ้า แล้วก็ กั้นความร้อนด้วยหลังคาเมทัลชีทอีกชั้นหนึ่ง นะ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่ามันอยู่ในเขตที่ โล่งเงี้ยครับ เห็นไหม ถ้าพายุมานี่มันคือแรงเลยนะครับ มันแรงเลย ถ้าเราไปใช้โรงเรือนผ้าใบ หรือหลังคาสแลนนี่เราซ่อมไม่ไหวนะครับ มันจะกลายเป็น เที่ยวซ่อมนะครับ แล้วมันจะ ซื้อวัสดุซื้อของไปเรื่อยไป มันก็จะ หมดเยอะกว่าโรงเรือนที่เราจะทุ่มทีเดียวที่ไปใช้โรงปูนเลย จะดีกว่านะครับ โรงที่ทำก็จะใช้แค่5 คูณ 7 เมตรนะครับ ไม่ใช้โรงใหญ่ เพื่อการระบายอากาศและการดูแลที่ง่ายขึ้นนะ ยิ่งประเทศไทยช่วงนี้ร้อนมากนะครับ เราก็ต้อง ปรับสภาพให้ได้ มากที่สุดนะครับ หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนนะครับ หนาวมากก็หนาวมากนะครับ ร้อนมากก็ร้อนจัด คนเราก็ปรับตัวไม่ทันยิ่งเห็ดนี้ต้อง ลำบากเลยนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้สำหรับเพชรพญาแลฟาร์มในช่วงก่อสร้างนะครับ ช่วงกำลังก่อร่างสร้างตัว อีกฝั่งหนึ่งด้านโน้นนะครับ ที่อยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะครับ มันก็จะเป็นโรงเรือน เห็ดนางฟ้าเห็ด นะครับ โรงเรือน5 คูณ 9 เมตรนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมไปกรอกเชื้อเห็ดฟางต่อ อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ทางฟาร์มเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับเกี่ยวกับการสร้างฟาร์มเห็ด ที่เป็นโรงเรือนมาตรฐานนะครับ แล้วก็ เป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้ด้วย <coughs> ตั้งใจจะทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ ที่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหาความรู้แล้วก็สันทนาการได้ด้วยนะครับบนพื้นที่8ไร่ของเราค่อยทำค่อยสร้างไปนะครับ เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้คงมีไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ในคลิปหน้านะครับ หลังจากที่ สร้างอะไรขึ้นมาสักระยะแล้วก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ <coughs> เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นหน่อย แถมท้ายคลิปหน่อยนะครับ พาเดินมาชม ในโซนของการ ทำโรงเรือนเห็ดก้อนนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะ นี่อันนี้ก็เป็นโรง ทำเชื้อเห็ดของเรานะครับ ยังไม่เสร็จดีนะ เดี๋ยวรอช่างเข้าอีก นะครับ เดี๋ยวรอช่างเข้าอีก นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศใต้ของ ตัวอาคารนะครับ ในโซนเนี้ยนะ ในโซนนี้ที่เกตดินปรับหน้าดินไว้ก็จะ เป็นในโซน สร้างโรงเรือน เห็ดนางฟ้านางลมของเรา จะสร้างเป็นเนี่ยหลังคาแบบนี้เลยนะครับ เป็นเมทัลชีตความสูงเท่ากันเลยนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้ได้ดีที่สุด นะครับ แล้วก็เป็นเสารุ่น8ศอกเท่ากันนะ หน้า6นะครับ ความยาวอยู่ที่9เมตร แต่ตัวอาคารนี่อยู่ที่12เมตรนะครับ แต่ โรงเรือนเห็ดนางฟ้าเราจะใช้อยู่ที่9เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่5เมตรนะครับ เป็นโรงเรือน5x 9บรรจุก้อนได้ประมาณ 5,000 ก้อนนะครับ ก็ใช้เสาทั้งหมด9ต้นนะ9ต้น ต้นละ800กว่าบาทนะครับ อันนี้เขามาส่งด้วยเลย ก็ตก 7,000 กว่า รวมค่าส่งก็ 8,000 หน่อยๆนะครับ นี่ นะครับ ก็ เสาเขามาเตรียมแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือเหล็กมาลงนะครับ แล้วก็พื้น นี้ก็จะเป็นพื้นดินนะครับ ไม่ได้เทปูนสำหรับ โรงเรือนเห็ดของเราในส่วนของโรงเรือนเห็ดก้อนนะครับ ใช้เป็นพื้นดินเนาะ เพื่อให้เกิดความเย็น เพราะว่าเขาเป็นเห็ดเย็นนะครับ ก็เลยไม่เทพื้นปูนเพื่อให้มีความชุ่มชื้นที่เพียงพอครับผม เดี๋ยว ค่อยมาติดตามในวันหน้านะครับว่า เราจะอัปเดตไปถึงไหนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ